สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาตัดผักบุ้งในลังโฟม ตัดทำไมต้องมาทำคลิปด้วย ก็อยากจะตัดให้ดูแล้วก็จะบอกว่ากินได้ตัดได้3ครั้ง นะคะ ผักบุ้งลังนี้ป้ากิ๊กยังไม่ได้ตัดแม้แต่ครั้งเดียว แต่เด็ดยอดเขาเพื่อให้เขาแตกแขนงนะคะ เนี่ย จะให้ดูนะคะ ผักบุ้งที่ปลูกในถ้วยต้นเดียวค่ะ รากเดียว อย่างนี้นะคะ ให้ดูเลยว่ารากเดียวจริงๆ
ต่ำๆหน่อยยกทำไม
ไม่ได้มี 2 ต้น นี่คือผักบุ้งต้นเดียว แต่ว่าเขาแตกแขนง เห็นไหม เป็น3ยอดค่ะป้ากิ๊กเด็ดยอดเขาตรงนี้ เห็นรอยอยู่เนี่ย เห็นไหม ดำๆเนี่ย ตัดตรงนี้เขาก็แทงออกมาข้างๆ ก็ได้3ต้น ง่ายไหมคะ ปลูกผักบุ้งในลังโฟม ปลูกระบบอินทรีย์ด้วยน้ำ แช่ฮิวมัสกับขี้ค้างคาวค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัด แล้วก็จะ ทำให้ดูว่าปลูกยังไงเอาอะไรมาปลูก ต้นเดียวเนี่ยเพาะยังไงก่อน ทำได้หลากหลายวิธีนะคะ เราก็จะมาตัด การตัดก็ตัดลงไปลึกๆเลย เหลือตอไว้แค่เป็นข้อให้เขาแตกออกมาตรงโคน เนี่ย ตรงโคนใบอย่างนี้นะคะ
เหลือไว้เท่าไหร่ข้อเดียวอ่ะ
จะตัดดู ความยาวก็ประมาณนั้นแหละ1นิ้ว
เหนือข้อใช่ไหมเล่า
เหนือข้อสิ เอาข้อไว้ให้เขาแต
เออบอก
กแขนง
พูดรู้เรื่อง
ผู้กำกับป้ากิ๊กได้ยินไหมคะ <laughs> FC ได้ยินนะป้ากิ๊กมีผู้กำกับอยู่นะคะ อันนี้เราเด็ดตรงนี้ก็ตัดเหนือขึ้นมา เหลือข้อไว้ ยาวมากแล้วค่ะ ต้องตัดแล้วล่ะ กินไม่กินก็ต้องตัดละ เพราะว่า เลื้อยแล้วค่ะ เขายาวมาก ช่วงนี้ ข้างล่าง ขึ้นมามีข้ออยู่ตรงนี้ยาวๆ เราก็ตัดใต้เหนือข้อไว้ เหนือข้อผักบุ้งไว้นะคะ ต้นนี้มีต้นเดียวไม่แตกแขนงเลย โอ้เอาไปแกงเทโพดีกว่านะเนี่ยแทนผักบุ้งแก้วเลย เพราะว่าต้นเขาใหญ่แกงได้ แกงเทโพได้ แกงส้มได้นะคะ ลำต้นอวบใหญ่เลย ไม่ใช่เอาไปผัดได้อย่างเดียวเนาะ เราก็ไม่ต้องแกงนาน ตัดดูเร็วเลยดีกว่านะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 5 25นะคะ5ถ้วยปลูก25ถ้วยปลูก ได้เยอะเลย ใช้ผักบุ้งแค่25เมล็ดนะคะ25เมล็ดได้เยอะมาก มีหลุดบ้าต้นนี้ไม่โต มีแกรนอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้ก็ตัดออกไปเลยแขนง ตัดแต่งไปด้วย
พอแล้วแต่งทีหลัง
อันนี้คือตัดเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูวิธีปลูกกัน อันนี้ก็ปล่อยเขาเดี๋ยวก็ออกมาอีกนะคะ จะได้แขนงเยอะ แล้วจะอัปเดตให้ดูกันแล้วกันค่ะ ทีนี้มาดู วิธี โอ้โห ดูสิคะเนี่ย แกงเทโพหม้อใหญ่เลยค่ะ แกงส้มก็ได้นะคะ แกงส้มก็อร่อย เพราะว่าต้นเขาใหญ่มาก เหมือนผักบุ้งแก้วเลย ทีนี้มาดูวิธีปลูก อาจจะแช่เมล็ด แล้วก็ให้งอกประมาณนี้ เอามาเสียบใน ฟองน้ำของเรานะคะ แต่ทางที่ดีนะ ง่ายที่สุดป้ากิ๊กจะบอกให้ เอานี่ค่ะ คุณลุงส่องหน่อย ปลูกกินแบบนี้แล้วก็ตัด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 กินนะคะป้ากิ๊กยังตัดไม่หมด เขาไม่โตหรอกเพราะว่าเขาแน่น เราก็ถอนเอาตรงเนี้ย ถอนมาให้ดูแล้ว เลือกต้นอ้วนๆเขานะคะ ถอนอย่างเงี้ย ล้างรากเขา แล้วก็เอามาปลูกง่ายที่สุดค่ะ ต้นเดียว ใคร บอกว่าผักบุ้งปลูกยากมันไม่ยากนะคะ เห็นไหมต้นนี้เขาก็แตกแขนงละ ตัดยอดไป แตกออกมาก่อนละ เราก็เอามาปลูก ไม่ต้องไปแหย่รากลงไปค่ะ เด็ดเลย ฟองน้ำนะฉีกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ห่อเข้าไปอย่างนี้เลย ห่อส่วนนี้เอารากไว้ข้างล่างฟองน้ำ แล้วก็แหย่ลงในถ้วยปลูก มันง่ายที่สุดเลยค่ะ เป็นอะไรที่ว่าไม่ได้ยุ่งยากเลย เอารากยาวแล้วก็เอาตรงยอดใส่เข้าไป แค่นี้เสร็จแล้วเนี่ยเป็นการปลูกที่ง่ายๆ แล้วก็เอาใส่ลงไปใน ลังโฟมนะคะ ใส่น้ำเกือบเต็มลังโฟมนั่นแหละ เพราะรากเขายาวอย่างนี้ละ อันนี้ง่ายก็คือรากเขากินน้ำได้เลยนะคะ ไม่เหมือนกับอันนี้ อันนี้ต้องเอาไปลอยลงลึกๆ เอาไปเจาะลังโฟมเป็นแผ่นแล้วก็เอาลอยลงในน้ำ แต่แบบนี้เลี้ยงได้เลยค่ะ เนี่ยอาศัยไปรากเขาก็สามารถที่จะกินน้ำข้างล่างได้ เติมน้ำเข้าไปเลย น้ำ4ส่วน ใส่น้ำแช่ฮิวมัส1ส่วน แต่ถ้าเป็นผักบุ้งใส่ไป2ส่วนเลยค่ะ เอาน้ำออกไปส่วนก็คือ สรุปแล้วน้ำธรรมดา3ส่วน น้ำแช่ฮิวมัส2ส่วนนะคะ ผักบุ้งชอบปุ๋ยหน่อยค่ะ ใส่ไปเลยน้ำ พวกนี้ไม่อันตราย นะฮิวมัสแบบธรรมชาติของเรา ฮิวมัสคืออะไรหลายคนที่ยังไม่รู้ก็คือดินนะคะซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันอยู่ในดินหลายล้านปีป้ากิ๊กไปเอามาจากไหนเอาจากเหมืองซื้อเข้ามานะคะ ใครทดลองใช้ FC หลายคนนะคะสั่งซ้ำไปซ้ำสองซ้ำสามก็มีแล้ว นี่ค่ะ ง่ายไหม หนีบเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ในถ้วยปลูกรากใส่ก็ได้ข้างบนใส่รากก็จับดึงลงมาไม่ขาดค่ะรากผักบุ้งนี่แข็งแรง ไม่ต้องกลัว เนี่ยจับดึงลงมาเอาฟองน้ำลงมาสักครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ เนี่ยลงมาครึ่งหนึ่ง นี่เห็นรากยาวแล้วไม่ค่อยได้ดึงดึงมาครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็เอาไปเสียบลงในลังโฟมง่ายค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วป้ากิ๊กก็จะมาใส่ลังไม่มีต้องไปใส่ใบ ลังใบใหม่ละ เพราะฉะนั้นผักบุ้งไม่จำเป็นต้องไปซื้อกินนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าปลูกยากเนี่ยทำสูตรนี้ง่ายที่สุด ไม่ต้องไปเลี้ยงในฟองน้ำเอาไป เลี้ยงอย่างที่เขาปลูกผักไฮโดรมันยุ่งยากค่ะไปเพาะเมล็ดในฟองน้ำเอาแช่เอาลอยไว้3 วัน 5 วันแล้วมาให้ปุ๋ย A ปุ๋ย B อีก5 วัน 6 วัน 7 วันแล้วค่อยเอามาลงลังโฟมมันยุ่งยากค่ะเอาแบบป้ากิ๊กว่าเนี่ยง่ายที่สุด ปลูกผักกินไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องที่จะเอาไปทดลองเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาอยู่กันมาเนี่ยแบบบรรพบุรุษของเราง่ายๆเราก็มาประยุกต์นิดหน่อยเลี้ยงในน้ำแค่นั้นเองนะเราก็เอาปลูกในดินซะ เนี่ยถ้าใครอยู่ใกล้ป้ากิ๊กอยากจะถอนแจกจังเลยให้เอาไปเลี้ยงกันเยอะมากๆเป็นไงคะ ง่ายนิดเดียวเอาให้ดูตรงนี้หน่อยหลายคนทักแชทมาหาป้ากิ๊ก คอมเมนต์มาก็มีบอกว่าป้ากิ๊ก ไอใบที่รายการสินค้ายกนานๆหน่อย
มือนี้อย่าบังเลขมือเนี้ย
บอกว่ายกนานๆหน่อยมองไม่เห็นเลยไอเบอร์โทรศัพท์น่ะบอกใหม่ได้ไหมคะป้ากิ๊กก็ไปบอกในคอมเมนต์หลายคนเลยเอาดูให้ชัดๆนะคะ อยากได้อะไรก็สั่งมาแต่ที่ แนะนำที่สุดก็คือฮิวมัสกับขี้ค้างคาวแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำส้มควันไม้นี่ก็เหมาะสำหรับที่จะเอามาไล่แมลงต่างๆอันนี้คือ สำคัญที่สุดนะคะ4ตัวเนี้ย ตัวนี้ FC ขยายไปเยอะละ ส่งรูปมาให้ดูแดงแจ๋สวยมากเลยป้ากิ๊กก็บอกว่าเก่งมากเอาไปแล้วก็ไปหัดขยายเอาเองนะคะ บางคนวันนี้ก็มี FC ผู้สูงอายุโอ้ยทำไว้เยอะเอาตัวอื่นค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้เยอะแยะอะไรป้ากิ๊กอธิบายว่ามันไม่ใช่ตัวนั้นนะอันนั้นมันตัวเก่า ตัวใหม่ก็ลองเอาไปขยายดูก็ปรากฏว่า สนใจตัวนี้เอาไปขยายดูก็อยากให้ทุกคนเอาไปไว้ใช้เพราะว่า มันได้ผลเร็วค่ะแล้วก็แดงเร็วด้วยนะคะ5 วันแค่นั้นละแดงแจ๋เลยค่ะลองเอาไปขยายดูค่ะโอเคนะคะได้เบอร์แล้วก็ น่าจะ โอเคสั่งมาทีหลังก็แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ